สวัสดีครับ FC ครับอ่ะนะครับ
คุณก็ปล่อย
ตอนนี้ก็มาช่วยแมงกะบี้นะขนเสาหินอยู่นะครับเนาะ
มาได้ไหม พร้อม ยก
อ่ะมาดูกันนะครับ
ยก อ่า
พี่แดงได้ถ่ายคลิปไหม
ถ่ายคลิป
อ่า
มาพร้อม
หารสามสามเอ็ดแปดสิบสามเอ็ดสามสิบหารสาม
ได้หมดเลย
อืม
ขอให้มันซ้อนกันได้หมด อ่ะเราเอาอันนี้ก่อนก็ได้มาพร้อม
เก่งไม่มีขับปิกอัพก็ไม่มีขี
เดี๋ยวนะนะนะ ครับ
่
อ่านั่นแหละ
เห็นแฟน
ถ้ารู้เทคนิคมันก็จะไม่บาดเจ็บ
แล้วก็ค่อยๆยกนะฮะ FC นะ
เฮ้ย
แมน
ไม่ใช่ว่ะ
หืมอ่ะพร้อมเอาริมนะเอาล่าง
เดี๋ยวนะ
ครับ
ปิดบล็อกนี่เก็บออกไปเลยเด้อ
ว่าง ว่าง โอ้เสาตันมากเลยเนาะถือว่าเพลงนะ
ก็เรื่อยๆนะ FC นะ
ปูนดีๆเลยเนี่ย
ถูกแล้วนี่
ว่าไงว่าโหหนักจริงอ่ะ ไม่ต้องกลัวหักเด้อ
ว่าไปแก้วหวาน
กลัวเรานี่จะหัก
ไม่จะหัก
โอ้
ตรงพี่แดงพี่แดงเหนะครับ ตรงเนี้ยพี่แดงเหให้หน่อย
เนี่ย
ครับไหวไหมมือเดียว อ่า มันโดนลากไม้ครับนี่
อ๋อ
ลากไม้ยึด
โอ้โห ยึดนิดเดียวนี่นะ
ครับยึดทีเดียวอีกแล้ว
เออ
มันดึงไม่ออกไง
มันทำให้หนักขนาดนั้นเลย
มา คนเลยเหรองั้นพูมา
ได้ปะ
ได้ครับดินมันดูดครับ มันวางนานจัด ต้องถามว่าวางกี่ปีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหล็กมา
ตรงกลาง
ครับ
เหล็กมาเหล็ก
อันนี้ก็เลย
ทีนึง
มา
เขาจะทำเสารั้วแล้วคราวนี้
ครับน่าจะเสารั้วแหละ
ใช่ไหมแต่งบประมาณมันหมดไปก่อน
อืมวัวมาหมดก่อน
ก็เลยหยุดไว้
เอาของเก่าเขาแล้วเนี่ย
ของใหม่นะของเก่าที่ไหนลูก
มันมันมันยังไม่ได้ใช้เลย มันยังไม่ได้ใช้เลย
ไม่ใช่โอ้โห
ของคนเก่าใช่ไหม
อืม
คนเก่าหรือคนใหม่เราก็ไม่รู้
โอ้กองอยู่นี่เหรอ
ไม่รู้ของยากที่ของใครไม่รู้ มันจะมีสองเจ้าของอ่ะ ครับครับมาล่างเลยท่านล่าสุด ไม่ใช่ ปิดหน่อย อะไรเนี่ย มาอื้ออะไรเนี่ยให้วางก่อนเนี่ยขนาดให้วางก่อนยังอื้ออีกอะ
ที่เดือนไหนวะ นั่นแหละ
เขาจะปึ๊บทีเดียว เขาจะไม่เอามือลงด้วย ถ้ามือลงด้วยจะหนีบอย่างเมื่อกี้
ครับ
เอาเนี่ยได้แล้วได้แล้ว
This is
ว่าไงคะพี่เอ็มเดอร์
ข้างล่างครับ ล่างครับ ชิดเลยครับ
พี่เอ็มเดอร์เดินถึงบ้านหรือยัง
ดีมากครับผมเห็นไหมดังในโคตรแน่นเลยแล้วแปะ
อะไรจะทำอะไร เอาน็อตให้หน่อยมันหล่น
โน้ตไหนเนาะ
น็อตที่ให้ไปซื้อนะ
โน้ตไหนเนาะ
โอ้ย
มันหล่น
โน้ตไหนเนาะ
เอา
นี่ตัวอะไร
เอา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 
ลิ้น
ไปก้าวไปส่งเราเลยไหม
เอา
เหือนลาบแล้ว
ที่บ้านเล็กลิ้น
ย่างอร่อยมาก
เออเอารถขับรถไปเลย
ทูไม่เอาครับ
นะ
จังไร
ลิ้นวัวลิ้น
ไม่ใช่ครับคนละลิ้นฮะล่างสุด
น็อตหล่น
อ๋อเรากำลังมาเอาอะเจ้าไปอยู่ท่าแล้วผมออกไป
เออ ก็นั่นแหละก็ถึงบอกเมื่อกี้ให้ปล่อยเลย
นั่นนั่นนั่นสี่หมื่นค่ะ
เชื่อมือ
ค่ะเดี๋ยวพี่เจ้าลงหน้าบ้าน
อืมหลายรอบแล้วแมงทับพลูเนี่ยปรับปรุงนะ
อ่าพอดีด้วย
ครับไอ้ตาสวัสดีครับผม
อุตส่าห์บอกเทคนิค ให้ปล่อยไปเลย ไม่ต้องกลัวหรอก
มือไปทำงานช่างไม่ได้มันเจ็บ
เจ็บแน่นอนตัว
ใน
รูตรงกลาง
ตอนนี้คือช่วงเวลาพักก่อน
เนี่ยคอยดูพี่แดงจริงนะ
ครับ พักเอาแรงก่อนนะครับพี่น้อง
ปึ๊ก เนี่ย แค่นี้เองท่านไม่ต้องเอามือไปลอง
เดี๋ยวเชื่อมเหล็กแล้วก็เอาสังกะสีขึ้นเลยนะครับ
ถ้ามือลองปุ๊บมือท่านจะเป็นแผล
ไม่เขากลัวนี่มันเป็นร้อย
อ๋อกลัวเขาไม่ลอยอู้ยตายแล้ว
เสร็จเราก็จะฉลองน้ำใหม่
อ๋อโอเคโอเคไม่กลัวแล้ว
ใช่ครับ เราจะฉลองนะครับ
เขายิ่งใจทุกคน
อ่าช่างพงอะไรเนาะเรียกทำไมครับอ่าคุณมนตรีไอเดียเนาะสวัสดี
เราจะฉลองที่โรงน้ำใหม่
พัชรีนะ
ครับ
บอกว่าล่างสุด
สวัสดีพี่น้องทุกท่านเลยนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะขอบคุณพี่นพลนะครับ
เอาล่างก่อนดิเดี๋ยวมันจะหาที่วางไม่ได้
กระบอกครับกระโพกกระบอกเนาะยิ่งกินยิ่งมันยิ่งกินยิ่งอร่อยต้องกระบอก
ได้แล้ว ล่างเลยพี่
แม่มาต่อยเท่านั้นนะครับอีหลาน้อยคนงามนะ
นั่นแหละ
พี่เอ็มหลงหลงลืมลืมแล้วนะคะ
ครับผมเมยบอไอพง ก็
สงสัยไม่รู้ว่ามันหล่น
ทำงานเนาะมันก็ต้องมีการเหนื่อยนะครับเออช่างบงดื่มเลยพุงออกนะอะไรเนาะ
ตรงกลางก่อเสร็จแล้วเหรอเสร็จแล้วนะคะ
เออบอกผมเลยสิวางอ่ะผมจะได้ตั้งตัว
โอเค โอเค
ใครหมดแล้วยังหมดแล้วบอกผมนะ
อืม
หรือเปล่า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยัง
ไม่กล้าเดินไปอยู่ตอนนี้
มันดูดซะด้วย
น่าจะยัง น่าจะยังเดี๋ยวมังกรกลับไปดู
เห็นไหม
ถ้าหมดแล้วบอกผมนะ
ครับ
เออ
พร้อม อ่า อ่า มันจะเป็นจังหวะเลยโนเมโนเลย
ก็
มา มา มา
นี่นะคะ
อะไรครับ
สุดท้ายไงแฟนสวย
ข้างในนะคะ
อ๋อ ไม่ถ้าเสาหมดแล้วบอกผมไม่ได้หมายถึงแรงหมด
ก่อก่อครึ่งหนึ่งอันนี้ก่อให้นั่งคุยกันแบบชั่วโมง
ใช่ครับเวลาเข้าไปพร้อมๆกันจะได้อ๋อ
กลางเลยพี่นะกลางเลยพี่กลาง ครับ กลางเลย
อ๋อ
กลางไหน
ของเธอสีอะไร
นี่ไงกลางนี่ไง
นี่นะ
ใช่ไหม
พอปล่อย
อ่ะ
เออ
รถเก๋งมาแล้วนี่
ก็กราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ
ปล่อยระวังมือนะ ปล่อยแล้วปล่อยอย่างนี้
เรื่องแล้วมีโฆษณาปกติครับผมค่อยๆทำไปค่ะทุกคนนะครับเนาะ
กินฟรีได้ค่ะ แต่ต้องซื้อก่อนนะคะ
ที่นักข่าวอ่ะ เอานี่ก่อน
ที่สร้างศิลปะ
เห็น
น้ำชาทำให้มีพุงหรอเหรอครับ
เห็นฝั่งนู้นด้วยกัน
คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องแดงชาแนลด้วยนะครับ